สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆ คนครับ คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งแม่ใหญ่รีดกาบกล้วยไว้เฮ็ดบั้งไฟน้อยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ แล้วก็อีกหนึ่งขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นบั้งไฟน้อย ฤดูกาลบั้งไฟน้อยก็ใกล้มาถึงแล้วครับ เริ่มเฮ็ดกันแล้ว บั้งไฟน้อยก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ ขายดิบขายดีในเทศกาลบุญประเพณีบั้งไฟน้อย เฮ้ย บุญประเพณีบั้งไฟครับ ทำขายส่งนะครับ ส่งกันแทบไม่ทัน ทำกันแทบไม่ทัน ทำเยอะได้เยอะ ก็ไม่มีอะไรครับ ให้ภาพบรรยายเอา อันนี้เป็นกาบกล้วยแห้งนะครับ มารีดให้มันเรียบครับ จะได้เฮ็ดง่ายๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับผม